คลิปนี้เราก็จะมาเริ่มต้นเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมตัว micro:bit นะครับ โดยการใช้ภาษา Python นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ ตัว micro:bit ของเราเราใช้เป็นเวอร์ชัน1 หรือเวอร์ชัน2 ก็ได้นะครับ ในคลิปนี้ใช้เวอร์ชัน1 นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ตัวโปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวโปรแกรม Mu Editor นะครับ ตรงนี้ โปรแกรม Mu Editor เนี่ยเราติดตั้งไปตั้งแต่ ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็เริ่มต้นเราก็จะมาดูนะครับว่า Mu Editor เนี่ยใช้งานยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของหน้าต่างโปรแกรมเนี่ยก็จะมีด้านบนก็คือเป็น เมนูนะครับที่เราใช้งาน แล้วก็ ตรงนี้นะครับที่เป็นพื้นที่โล่งๆเนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่ในการเขียนโค้ดหรือว่าเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ แล้วก็ ถ้าเราเห็นตรงนี้นะครับจะมีข้อความอยู่ก็คือ write your code here ถ้าเราจะพิมพ์โน้ตหรือว่าคำแนะนำอะไรลงไปนะครับ เราสามารถ ใส่เครื่องหมาย sharp ด้านหน้าข้อความได้นะครับ ถ้าใส่เครื่องหมาย sharp เนี่ยตัวคำสั่งหรือว่าข้อความตรงนี้จะไม่ถูกนำมาประมวลผลนั่นเองนะครับ ทีนี้ ตัวเมนูด้านบนนะครับ เมนูหลักๆก็จะมีเรื่องของโหมดนะครับ ถ้าเรา เลือกตัวอุปกรณ์นะครับ เช่น micro:bit เนี่ยเราก็ต้องมาเลือกตรงนี้ว่าเป็น BBC micro:bit นะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้เป็น ตัว ESP32 นะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้ได้ หรืออาจจะเป็น ตัวอุปกรณ์เช่น Raspberry Pi Pico นะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลย ในคลิปนี้เราใช้ micro:bit นะครับ ก็เลือกอันแรก แล้วก็คลิกโอเค ต่อมานะครับ พวกคำสั่งนะครับ ก็เหมือนโปรแกรมทั่วไปมี new file นะครับ ก็ new file ขึ้นมาใหม่ หรือว่าสร้างไฟล์ใหม่นั่นเอง การโหลดนะครับ ก็คือ โหลดโปรแกรมที่มีอยู่แล้วนะครับ เอามาเปิดได้ การเซฟก็เป็นการบันทึกโปรแกรม ต่อมาการ flash นะครับ ก็คือพอเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาตัวโปรแกรมเข้าไปในตัว micro:bit นะครับ เราก็จะคลิกที่คำว่า flash นะครับ แต่เราจะต้องเสียบสาย micro USB เข้ากับ micro:bit ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวไฟล์เนี่ยเป็นการเข้าถึงไฟล์นะครับของ micro:bit แล้วก็ตัว REPL นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการ ให้เห็นถึงผลลัพธ์ของโปรแกรมโดยที่เราไม่ต้อง compile นะครับ ตรงนี้เอาไว้ก่อน ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแสดงผลเป็นกราฟนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นการปรับตัวหน้าต่างในการเขียนโค้ดนะครับ ก็เลือกธีมได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้สำคัญเหมือนกันก็คือการเช็คโปรแกรมที่เราเขียนนะครับ เช็คโค้ดว่าถูกต้องไหมนะครับ ก่อนที่เราจะ ส่งหรือว่าแฟลชโค้ดลงบน micro:bit นั่นเอง ทีนี้นะครับในการเริ่มต้นเขียนโปรแกรมเนี่ย เนื่องจากว่าตัว micro:bit นะครับใช้ตัว MicroPython ซึ่งเป็น Python ที่เอามาลดขนาดลงนะครับ หรือว่าลดตัวจำนวนโค้ดลงเพื่อให้ใช้กับอุปกรณ์อย่างเช่น micro:bit ได้เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีเว็บไซต์ที่อ้างอิงนะครับในการใช้งานตัว MicroPython นะครับ ชื่อเว็บเนี่ยก็คือ micro:bit แล้วก็เครื่องหมายลบนะครับ micropython ตรงนี้เนี่ยจะมี ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ เราสามารถดูได้ว่าถ้าเราจะเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมแบบนี้เนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะ พาเขียนโปรแกรมแรกนะครับก็คือ Hello World นะครับ เป็นการแสดงข้อความบนตัวแผง LED บน micro:bit นั่นเอง แต่ทีนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำอันดับแรกนะครับ จะต้องมีการเรียกใช้โมดูล หรือว่า มีการเรียกใช้ตัว library ของ micro:bit ทั้งหมดนะครับ ในตอนเริ่มต้นของโปรแกรม นะเราจะใช้คำสั่งที่มีชื่อว่า from microbit import star นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่โปรแกรม Mu นะครับ พิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ from microbit import แล้วก็เครื่องหมายดอกจันหรือว่า star นั่นเองนะครับคำสั่งนี้นะครับสำคัญมากเพราะว่า เราจะดึง ชุดข้อมูลของ library ของ micro:bit เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเอามาใช้งาน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง สร้างคำสั่งนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะให้ตัว micro:bit นะครับ เขาแสดงข้อความแล้วก็เลื่อนนะครับ เป็นการ scroll นั่นเอง ทีนี้เราไปดูที่เว็บไซต์นะครับ เราจะทำงานกับตัว LED นะครับ ที่เป็นหลอด 5x5 บน micro:bit เนี่ย เราจะใช้คำสั่งนะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันที่มีชื่อว่า display.scroll นะครับ แล้วก็เป็นข้อความ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเรา select มาได้เลยนะครับ แล้วก็ copy จากนั้นเนี่ยไปที่โปรแกรม Mu Editor นะครับ แล้วก็วางได้เลย ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมีความหมายก็คือนะครับ ตรงนี้จะเป็น ชุดคำสั่งที่บอกว่า display.scroll นะครับ scroll ก็คือการเลื่อนไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ ในการแสดงผลคำสั่งเนี่ยนะครับ เราจะให้เป็นข้อความนะครับ เราก็ใส่เครื่องหมาย double quote นะครับ ก็คือ 2 ขีดแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการแสดงข้อความแบบ string นะครับ แสดงข้อความว่า hello world นะครับ ถ้าเราอยากจะปรับความเร็วนะครับ เราสามารถใส่พารามิเตอร์เพิ่มเติมได้ อย่างเช่น 150 นะครับ หรือใส่ตัวเลข 20 30 ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้เราไม่ได้ใส่นะครับ เป็นค่า standard หลังจากที่เราเขียนโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมากดที่ปุ่ม flash เพื่อส่งตัวโปรแกรมเนี่ยลงมาใน micro:bit เราจะคลิกที่ flash นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบน micro:bit กัน ตัว micro:bit นะครับ ก็จะมีข้อความโชว์ว่า hello world นะครับ จะแสดงแค่ 1 ครั้งนะครับ เพราะว่าตรงนี้เรายังไม่มีการวนซ้ำหรือการวนลูปนะครับ ถ้าเรากดที่ตัวปุ่ม reset ด้านหลังเนี่ย ก็จะดูได้อีกรอบหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าตัว scroll เนี่ยจะเป็นการเลื่อนจากทางฝั่งด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ ตัวโปรแกรมแรกของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาลองเขียนโปรแกรมเพื่อให้มันเปลี่ยนเป็นรูปอื่นดูนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ